แก้ไขข่าวนิดนึงไม่รู้ข่าวลือมาจากไหนบอกว่าจะย้ายเรือนจำกลางไปที่ เชียงยืนนะฮะตรงนี้ไม่มี story นั้นเลยนะไม่รู้ว่าเอาข่าวมาจากไหนเพราะจริงๆกระบวนการเนี่ยที่ดินในขอนแก่นเนี่ยเยอะมากนะครับเยอะมากๆซึ่ง มีคนหลายคนที่เสนอเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ในพื้นที่ขอนแก่นเยอะนะรวมถึงในเขตเส้นเส้นเนี้ยเส้นที่จะไปมัญจาคีรีจากบ้านทุ่มไปมัญจาคีรีเส้นเส้นเนี้ยด้วยนะส่วนหนึ่งซึ่งมีที่ดินอยู่แล้วนะเส้นตามอำเภอหรือรอบๆนอกแถวๆเนี้ยอีกเยอะเยอะเยอะนะฮะซึ่งซึ่งไม่เห็นจะเป็นต้องไปที่เชียงยืนในการพัฒนาที่ดินคือจากที่เปล่าๆเป็นป่าๆเนี่ยเรามีการก่อสร้างเข้ามามีการไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นก็จะมีการจับจ่ายใช้สอย อ่ามีการค้าขายมีการก่อสร้างมีการจ้างงานมีอะไรต่างๆที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ที่เป็นป่ารกร้างของทางราชการที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อันนั้นเรามองโฟกัสไปที่ขอนแก่นมากกว่านะครับในส่วนของประเด็นนั้นอีกอย่างหนึ่ง story มันเพิ่งจะมีการ สั่งการจากทางท่านนายกท่านท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมไปยังทางสำนักปลัด กระทรวงยุติธรรมนะฮะในการ พิจารณาในเรื่องเรื่องเรื่องนี้คือ หัวใจหลักมันอยู่ที่การจัดสรรงบประมาณนะครับเรียนตรงๆแล้วมันก็คงจะต้องใช้งบประมาณที่ค่อนข้างที่จะสูงนะแต่มันก็ก็ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเนื่องจากความแออัดของโรงพยาบาลขอนแก่นเนี่ยค่อนข้างที่จะแออัดมากนะสมมติว่าเรานึกภาพว่าเราต้องไปเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลขอนแก่นเราจะจอดรถยังไงนะครับแต่จริงก็ไม่ได้ว่าเอาที่ดังกล่าวมาทำเฉพาะที่จอดรถนะครับ อาจจะเป็นอาคารผู้ป่วยนอก ศูนย์พักแพทย์หรือศูนย์ประชุมหรืออะไรที่มันเป็น story ที่เป็นการต่อยอดของทางโรงพยาบาลขอนแก่นเพื่อต่อยอดความเป็นศูนย์กลางบริการทางการแพทย์นะฮะศูนย์กลางบริการทางการแพทย์นะครับก็ก็เลย นำเรียนประมาณนี้ก่อนในส่วนของ story ตรงนี้ซึ่งอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของบขสสี่เป็นแค่ไอเดีย ไอเดียที่คุยกันเสร็จแล้วเราก็เลยส่งเรื่องไปที่สำนักนายก ลองดูซิพิจารณาดูกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งเรื่องไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องน่าจะเป็นในส่วนของกรมการขนส่งทางบกนะที่จะพอมีไอเดียตรงนี้ไหมนะครับก็ส่งส่งไปให้เขาแทงเรื่องกันไปดูที่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยพอจะมองหรือมาศึกษา มีคณะกรรมการศึกษาเรื่องนี้ว่าเอ๊ะถ้ามันจะบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ขอนแก่นกับปัญหาในเรื่องของ บริการสาธารณะมันหายไปจาก story ปิด ปิดบขสหนึ่งเนี่ยมัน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  story รถสองแถวรถโดยสารสาธารณะหายไปเลยนะครับทำให้คนออกรถจักรยานยนต์ส่วนตัวเยอะ ออกอ่ารถยนต์เยอะ นะฮะทำให้คนใช้รถส่วนตัวเยอะเนี่ยทำให้ปัญหารถติดใน ใน ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยเยอะมากด้วยนะครับซึ่งถ้าหากมันมีการรองรับในส่วนของบขสแห่งใหม่แห่งที่สี่ที่จะสร้างใหม่เนี่ยซึ่ง แผนเอาไว้นิดๆเกริ่นๆนะครับ มีที่ดินเป็นพันไร่เลยที่โซนทางด้าน บึงทุ่งสร้างนะฮะซึ่งซึ่งอาจจะเจียดมาสักสิบกว่าไร่อย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรือ จริงๆที่ดินหลวงอะตรงไหนก็ได้นะ หรือจะเป็นค่ายทหารหรือจะเป็นที่ไหนที่ที่เป็นที่ดินหลวงที่จะพิจารณาจัดสรรน่ะจริงๆแค่สิบสิบสองไร่นี่ก็โอ้อลังการแล้วฮะสำหรับการทำอย่างอย่างแปลงของบขสเก่าเนี่ยสิบสองไร่ฮะถ้าเราเนรมิต ที่ที่ว่าที่หลวงที่ว่าเนี่ยสักสิบสองไร่ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการเป็นสถานีขนส่งที่อาจจะไม่อลังการเหมือนบขสสามปัจจุบันอาจจะเป็นเรียกมินิมินินะฮะซึ่งสิบสองไร่นี้น่าจะเพียงพอในการบรรเทาเอามินิบัส ก็ดีรถสองแถวสายต่างๆก็ดีหรือรถตู้สาธารณะต่างๆก็ดีมาจอดรับส่งรับส่งนะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเรื่องของการบริการสาธารณะนะฮะซึ่งซึ่งก็อันนี้ก็ต้องเกี่ยวข้องกับนู่นแหละสภาใหญ่ ที่ส่งไปสำนักนายกไปแล้วก่อนหน้านี้เหลือแต่ จะดำเนินการยังไงต่อต่ออีกทีหนึ่งนะฮะกระบวนการแล้วก็ขั้นตอนก็เลยนำมาฝากกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณครับ